สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ผมก็เอาวัวเข้าคอกแล้วนะครับ เนี่ยวัวสองคอกนะครับ ที่แบ่งเป็นแบบนี้ก็คือ อันนี้ก็ฝั่งของแม่ลูกนะครับ ฝั่งก็สองแม่ลูกนะครับ อันนี้ก็สามแม่ลูกนะครับ แบ่งกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเรา เอาไว้ที่เดียวกันนะครับ จะชนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วผมจะมาคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เรื่องฟางวัวนะครับ ของปีนี้นะครับ ซึ่ง จะมีราคาที่สูง กว่าปกตินะครับ นี่ครับที่นี่นะครับ ที่นี่ก็คือ บ้านบุนะครับ จึงมีผมจะมารีวิวเรื่อง ฟางวัวนะครับ ซึ่งมีราคาแพงกว่าปกติมากเลยนะครับ สวนทางกับราคาวัวนะครับทุกวันนี้ราคาวัวถูกมากเลยครับ แต่ว่าราคาฟางกลับ สูงขึ้นนะครับ สูงมากเลยนะครับ กว่าปกติถึง หลายบาทเลยนะครับ สูงมากเลยครับ สูงกว่าปกติหลายบาทเลยนะครับ แต่ว่าราคาวัวนะครับ จะถูกมากเลยครับ นะครับ ถูกจริงๆนะครับ ช่วงนี้เป็น เวรกรรมของชาวนาชาวคนเลี้ยงวัวนะครับ เป็นเวรกรรมมากนะครับ นี่ก็ ฟางนาเอ็นดาปลังนะครับ นี่ก็ จำนวน120ก้อนนะครับ นี่ก็ประมาณ120ก้อนนะครับ ซึ่งราคาแพงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ชี้แจงนะครับ เป็น ข้อๆเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือค่าอัดนะครับ ค่าอัดฟางนะครับ ก็ได้15 บาทนะครับ ค่าอัดฟางนะครับ15 บาท นะครับ แล้วก็ค่าฟางครับ ค่าฟางของ ชาวนาที่ขายให้นะครับ ตกอยู่ที่15 บาทนะครับ ต่อก้อนนะครับ ก็คือ2อย่างนี้ก็คือรวมกันแล้วก็30 บาทเลยนะครับ ไม่รวมกับค่าขนนะครับ ถ้าเป็นค่าขนอีกก็10 บาทนะครับ กลายเป็น40 บาทนะครับ ต่อก้อนนะครับ ซึ่งแพงกว่านาปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ15 บาทนะครับ ต่อก้อนนะครับ แต่ว่า ค่านาปีนะครับ ฟางนาปีจะน้ำท่วมนะครับ ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันจะท่วมนะครับ ได้มันน้อยมากนะครับ ถ้าได้คือได้น้อยมากนะครับ ฟางนาปีนะครับ จะทำให้ เราต้องเป็นต้องซื้อฟางเพิ่มนะครับ แต่หากไม่ซื้อฟางเพิ่มมันก็ ไม่พอกินนะครับ นะครับ แล้วนี่ก็100ก้อนนะครับ100ก้อนก็คูณไป40นะครับก็ไป 4,000 เลยนะครับ100ก้อนนะครับ โดยประมาณนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่พอนะครับ จะเอาอีกนะครับ นี่ครับ เพิ่มอีกประมาณ200ครับเป็น300ก้อนนะครับ300ก้อนคูณ40นะครับคิดดูเอานะครับว่าราคาเท่าไหร่ครับ นะครับ40คูณ300ครับ 12,000นะครับค่าฟางต่อปีนะครับ 12,000นะครับ แต่ราคาวัวนะครับถูกมากเลยครับตกอยู่ที่ตัวหนึ่งก็ประมาณหมื่นต้นๆนะครับหรือว่าแทบจะ ขายวัวตัวหนึ่งไม่พอ กับค่าฟางต่อปีนะครับ เป็นเวรกรรมมากนะครับถ้าหากคนไหนที่ไม่มีนานะครับเวรกรรมจริงๆ นะครับก็ต้องซื้อฟางแพงมากนะครับแพงกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ขอวอนให้รัฐบาลช่วยเหลือนะครับว่า ส่งออกให้ด้วยนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องวัวครับ นะครับ นี่นะครับช่วยเกษตรกรด้วยนะครับ